สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับเราเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นๆวันละสามคู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับ วันนี้สามคู่เนี่ยจะมาจากยูฟ่าเนชั่นส์ลีกทั้งหมดเลยดูคู่แรกไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าไปดูเนชั่นส์ลีกเป็นเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนะไปดูออสเตรียครับที่ วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเซอร์เบียโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นออสเตรียชนะ สองหนึ่ง นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ออสเตรียเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางสโลเวเนียมา หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนทางเซอร์เบีย ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอเดนมาร์กมาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับไปดูในตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงจะสนามกันในวันนี้นะครับออสเตรียออสเตรียเนี่ยวันนี้ตรงกลางจะมีทางโรมาโนชมิดนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาโกอานาโตวิชครับส่วนทางเซอร์เบียตรงกลางมีซาซาลูคิชนะฮะแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางดูซานวลาโฮวิชครับก็ต้องบอกว่า ออสเตรียแม้ว่าจะมาจากลีกบีแต่ว่าด้วยผลงานที่ดีมีโอกาสเลื่อนชั้นอีกครั้งหนึ่งอย่างเร็วเลยนะครับ ในการนี้เนี่ยไม่แพ้มาสี่เกมติดแล้วด้วยนะส่วนทางเซอร์เบียเนี่ย พอขึ้นไปเล่นในลีกเอเห็นเลยว่าเจอทีมแบบสูงๆแล้วสู้ไม่ได้นะครับแถมวันที่ขาดตัวหลักๆไปถึงสี่คนเพราะฉะนั้นดูแล้วนี้รอดยากครับผมมองออสเตรียเล่นในบ้านด้วยน่าจะเฉือนเอาชนะเซอร์เบียไม่ยากครับ สองศูนย์ ครับ คือสองดูเนชั่นลีกเป็นแบบรอบแปดทีมสุดท้ายนะฮะในเวลาตีสองสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับไปดูโครเอเชียครับทีมตามหมากรุกนะฮะ วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฝรั่งเศสโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นฝรั่งเศสชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ โครเอเชียชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางโปรตุเกสมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางฝรั่งเศสชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะอิตาลีมาสวยงามเลย สามหนึ่ง ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับโครเอเชียเป็นทีมจอมเก่านะอายุเยอะๆทั้งนั้นนะครับวันนี้ตรงกลางจะมีทางอีวานเปริซิชอยู่ริมเส้นนะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอังเดรคามาลิชครับส่วนทาง ฝรั่งเศสเนี่ยจะมีอุสมานเดมาเล่ครับคอยบนตรงกลางโดยหน้าเป้านี้จะเป็นทางคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับ ก็ต้องบอกว่าโครเอเชียเนี่ยเข้ารอบนี้มาได้แต่ว่าผลงาน drop ลงไปเยอะเลยนะครับแล้วเป็นการสู้กันระหว่างจอมเก่ากับจอม วัยรุ่นนะฮะต้องดูว่าเกมนี้จะต้องออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะต้องดูว่าทีมจากสายเก่าเนี่ยจะกระเตื้องขึ้นไหมในการเจอกับทางฝรั่งเศสคราวนี้เพราะฝรั่งเศสเนี่ยฟอร์มการเล่นตรงคนละเรื่องกับทางโครเอเชียเลยนะฮะ ทีมพลังหนุ่มรวดเร็วเกมรุกทีเด็ดเยอะเพราะฉะนั้นผมมองว่าแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่มองฝรั่งเศสกำลังคึกครับน่าจะดีพอจะมาบุกเชือดเอาชนะโครเอเชียได้ถึงบ้านเลย สองหนึ่ง ครับ คู่ไซเนชั่นรอบแปดทีมเหมือนกันนะครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าครับไปดูฮอลแลนด์ครับ วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮอลแลนด์เอ่อจะจะสเปนนะครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ฮอลแลนด์เนี่ยชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเสมอทางเสมอทางบอสเนียมา หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนทางสเปน หายห่วงเลยครับชนะมาห้าเกมรวดนะครับแชมป์ยุโรปนะฮะเกมล่าสุดก็ชนะสวิตเซอร์แลนด์มา สามสอง ครับมาดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับฮอลแลนด์นี่เกมรุกจะมีทางโคดี้กาโปนะครับเล่นกับทางไบรอันบ๊อบบี้นะฮะส่วนทางสเปนจะมีทางนิโก้วิลเลียมส์ตรงกลางครับคอยป่วนนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอาบาโรโมราต้ากัปตันทีมนะครับก็ต้องบอกว่าฮอลแลนด์รายการนี้แพ้เกมเดียวจากหกเกมหลังแต่ว่าหนักเสมอไปหน่อยนะฮะส่วนทางสเปนเนี่ย คว้าแชมป์กลุ่มสี่มาด้วยการชนะมาห้าจากหกเกมนะฮะ ความ ต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยดูเหนือกว่าทางฮอลแลนด์พอสมควรเพราะว่าฮอลแลนด์เจอกับสเปนช่วงหลังผลงานจะดีจะไม่ค่อยแพ้แต่ว่าผมมองว่าตอนนี้สเปนกำลังลงตัวมากน่าจะดีพอจะมาบทชนะฮอลแลนด์ได้ถึงบ้านเลยสองประตูต่อหนึ่งครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับเป็นยูฟ่าเนชั่นส์ลีกในเป็นเกมยุโรปทั้งหมดเลยนะครับดูรอบเกมแรกเนี่ยเป็นเกมเพลย์ออฟ เลื่อนชั้นนะครับออสเตรียครับจะเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เบีย สองศูนย์ ครับ คู่ที่สองรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับโครเอเชียครับจะเปิดบ้านแพ้ทางฝรั่งเศส หนึ่งสอง และคู่ที่สุดท้ายเนี่ยนะเป็นรอบแปดทีมเหมือนกันครับฮอลแลนด์ครับจะเปิดบ้านแพ้ทางสเปน หนึ่งสอง ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ